ห้า วิธีในการดูแล ผู้ป่วยที่เป็นโรคกรดไหลย้อนต้องฟังนะคะ เพราะว่า ห้า วิธีนี้คุณจะดีขึ้นได้ถ้าคุณทำตามภายใน หนึ่ง เดือนค่ะ ใครที่ยังไม่รู้พลาดหนักมาก สำหรับผู้ที่มีอาการของกรดไหลย้อนนะคะ คุณรู้ตัวเองว่าคุณทรมานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบว่าเวลาที่กระเพาะนะคะมีลมแล้วก็มีแก๊สวิ่งเข้ามาที่หลอดอาหารขึ้นมาถึงที่คอแสบร้อนกลางหน้าอกนะคะ และหรือนะคะคุณจะมีอาการทางแบบว่าลำคอนี่คุณจะเจ็บไปหมดเลย บางคนทานอาหารไม่ได้ บางคนมีอาการแบบว่าโอ้ทรมานมากๆเลยเวลาที่เราแสบแล้วก็รู้สึกว่าหน้าอกมันร้อนนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณเนี่ยทำร้ายตัวเองมานานนะคะ เพราะอะไรบางคนเนี่ยทานอาหารไม่ตรงเวลาถูกไหมคะ มันก็ทำให้คุณนะเกิดเป็นโรคกระเพาะมีแผลในกระเพาะอาหาร บางคนนะคะ ถึงเวลานอนก็ไม่นอนนะคะ บางคนก็ทานอาหารกลางค่ำกลางคืน เออนะ ทีนี้วันนี้ค่ะ ถ้าใครที่มีอาการของกรดไหลย้อนแล้วคุณลองมาหลายวิธีแล้ว ลองเทคนิคนี้นะคะ ไม่ต้องลองอ่ะท้าพิสูจน์เลยนะคะ ครูมีมาให้ ห้า เทคนิค ถ้าใครทำตามนะคะ ท้าพิสูจน์เลยว่าภายในหนึ่งเดือนคุณจะดีขึ้นค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ เทคนิคที่หนึ่งค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ คุณรู้อะไรไหมคะ คุณจะต้องตื่นมาทานอาหารเช้าในเวลา เจ็ดถึงเก้าโมงเช้าทุกวันนะคะ อาการกรดไหลย้อนของคุณนะคะ ก็จะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เพราะในช่วงเช้านะคะ อาหารเช้าสำคัญมากสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อนี้นะคะ เรื่องของอาหารเช่นเดียวกันค่ะ คุณจะต้องทานอาหารเย็นนะคะ แต่ไม่ควรเกินหนึ่งทุ่มนะคะ ไม่ใช่ว่านะคะดึกๆดื่นๆเที่ยงคืนนะคะ ยังนั่งเล่นเกมอยู่เลย เออนะคะ เล่นอะไรก็ตามแต่เกมคุณหรือนั่งทำงานก็ได้นะคะ แล้วคุณหิวปุ๊บเที่ยงคืนคุณก็ต้มมาม่ากิน ห้าทุ่มคุณก็ต้มมาม่ากิน แล้วก็กินกินเสร็จแล้วคุณก็ไปนอนนะคะ แก๊สมันออกมาถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อนนะคะ คุณกินอาหารหลังหนึ่งทุ่มไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ในทุกๆอาหารทุกมื้อนะคะ ถ้าคุณทานเสร็จแล้ว คุณไม่ควรทานน้ำเย็นนะคะ คำว่าทานน้ำเย็นเพราะอะไร เพราะว่าคุณมีกรดเยอะในกระเพาะนะคะ เมื่อคุณทานน้ำเย็นไปแล้วนะคะ น้ำเย็นมันก็จะทำให้กรดของคุณนั้นทำงานขึ้นได้อีก เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ในการทานน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากทานน้ำเย็นก็นานๆได้ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ ข้อนี้นะสำคัญกาดอกจันไว้เลย กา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 ไว้เลยนะคะ คุณจะต้องนอนหลับก่อนห้าทุ่มนะคะห้าทุ่มคุณจะต้องหลับแล้วค่ะ เพราะอะไร เพราะกรดมันจะออกมานะคะ ไม่ต้องนั่งเล่นเกมนะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณต้องตื่นมากินข้าวเช้า เข้าใจนะ ข้อสุดท้ายค่ะที่วันนี้ครูอยากจะบอกนะคะคุณจะต้องรักษาแผลในกระเพาะนะคะและทำให้ร่างกายคุณ balance ด้วยการทาน ยาธาตุขมิ้นชันและยาบำรุงร่างกายค่ะเพราะคุณทานสามตัวนี้พร้อมกับทำทั้งห้าวิธีที่ครูบอกวันนี้นะคะยาธาตุค่ะจะช่วยนะคะทำให้แผลที่มีในกระเพาะนี่ค่ะเขาจะไปเติมเนื้อเยื่อให้นะแม้กระทั่งเม็ดถั่วเขียวเล็กๆหรือคุณมีแผลยาวมากนะคะยาธาตุจะไปเติมให้แผลของคุณนั้นหายนะคะให้มันมีเนื้อเข้ามาเพราะว่ากรดมันไปกัดเข้าใจนะ ข้อที่สองคือขมิ้นชันค่ะจะลดอาการอักเสบด้านในแผลของคุณในกระเพาะของคุณนะคะแล้วก็ขับพิษออก ยาบำรุงร่างกายก็จะประสานร่างกายให้คุณนั้นแข็งแรงค่ะเมื่อคุณทำทั้งห้าวิธีนี้ ติดต่อกันอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะอาการของคุณเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะและถ้าคุณทำห้าวิธีนี้และภายในสามเดือนนะคะอาการจะไม่ปรากฏให้คุณรู้สึกเลยคุณจะเป็นคนธรรมดานะคะ ครูจะบอกว่าถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองนะคะผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ครูเห็นมานะหรือว่าคนที่ติดต่อครูเข้ามาเนี่ยเขาเป็นถึงโรคมะเร็งนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งในกระเพาะอาหารแล้วก็เป็นมะเร็งในปากนะคะมันทรมานมากแม้กระทั่งน้ำยังทานไม่ได้เลยค่ะแล้วใครที่อยากที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะและอยากจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณสามารถแอดไลน์นี้ได้นะคะแอดหมอเส็งโวหรือคุณคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะคะคุณจะมีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะแนะนำอาการให้คุณนั้นดีขึ้นค่ะและหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนโรคในกระเพาะอาหารและโรคทางท้องทั้งหมดนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและขอให้อาการคุณนั้นดีขึ้นไวๆค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยและเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครูจะมากับอาการอะไรและจะทำให้เทคนิคอะไรนะคะคุณติดตามไว้ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ